หมดไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าของมันต้องมี พอดีว่าเป็นคนชอบเที่ยวอะนะ ก็เลยนี่เลยสั่งเก้าอี้สนามมา2ตัว แล้วก็โต๊ะสนามเล็กๆมาอีก1ตัวนะครับ สั่งมาจาก Shopee 3ชิ้นนี้ก็รวมกันราคา 1,111 บาท 1111 เลขยังสวยเลย เก้าอี้ก็สั่งแต่สีดำมานะครับ2ตัว ก็ตัวใหญ่ดีแข็งแรง เหมาะกับเราอะเพราะเราตัวใหญ่ อันนี้ก็เป็นโต๊ะสนามเล็กๆ เอาไว้วางแก้วกาแฟอะไร ของกินเล่นนิดๆหน่อยๆ กางก็กางไม่เป็นนะ กางไปเอ๊ะ ทำไมตรงกลางมันหย่อนๆวะ เขาลืมให้เหล็กกูมาหรือเปล่า สรุปคือวางผิดฝั่งเว้ย พอวางฝั่งถูกแล้วก็แข็งแรงดีว่ะ ใช้ได้เลย เหมาะกับการแคมปิ้งมาก เดี๋ยวต้องหาทริปสักทริปแล้วแหละ ไปลองใช้ของกัน